โคโคนัทโดนัทเท็นบาท เท็นบาท โกโก้
เสียงนี้ดังขึ้นเมื่อไหร่ใครๆก็ต้องเหลียวมอง โคโคนัทเท็นบาท เสียงเรียกลูกค้าสุดเป็นเอกลักษณ์ของพ่อค้าขนมจากวัย 62 ปี ที่ชื่อว่าลุงฮาโรน หมัดซะบูนจากชาวสงขลา สู่ขวัญใจนักท่องเที่ยวแห่งเกาะหลีเป๊ะจังหวัดสตูล ขนมของลุงฮาโรนไม่ธรรมดาเลยค่ะ เพราะลุงปรุงสดให้เห็นกันตรงหน้า แป้งขาวๆคลุกเคล้ากับมะพร้าวแท้ๆ กลิ่นหอมโชยไปทั่วถนน จนใครเดินผ่านก็ต้องหยุดชิม
ทำ ขนมจากใช่ไหม แล้วก็ผมก็เลย
อ๋อ
มาอยู่ที่ท่องเที่ยวผมมันแปลกดีใช่ไหมเนาะก็เลยไปตัดปลอกนี้มาปลอกนี้เป็นสเตนเลสนะใช่ไหมปลอกนี้เราไปตัดมา
อ๋อค่ะ
แล้วก็มาใส่
อ่า
มาขายรู้สึกว่าลูกค้าต้อนรับดีนะ
อ่า อ่า
ดังไปตอนนั้นดังไปทั่วโลกเลยนะดังไปดังลูกค้าต้อนรับดี
ค่ะ ก็แสดงว่า แบบการขาย
ครับแต่คนไทยเขาเข้าใจว่าบ้าบิน
อ้าวหนูเข้าใจว่าบ้าบิ่นจริงๆ
แต่จริงๆแล้วไม่ใช่มันเป็นขนมจากเนี่ย
อ๋อ
ว่าอะไรมันต้องใช้มะพร้าวเยอะหรือมะพร้าวใช่ไหม
เออ
แล้วก็รสชาติก็ไม่ต้องให้หวาน
เออใช่
นั่นแหละ
ขนมของลุงฮาโรนได้แรงบันดาลใจจากขนมจากดั้งเดิมของภาคใต้ แต่เพราะบนเกาะหลีเป๊ะหาวัตถุดิบยาก ลุงเลยดัดแปลงจากใช้ใบจากมาใช้พิมพ์สแตนเลสแทน ได้ขนมทรงกลมหน้าตาคล้ายขนมบ้าบิ่น แต่รสชาติหอมมันไม่หวาน กินร้อนๆคือฟินสุด ไม่เพียงอร่อยเท่านั้นนะคะ แต่เสียงร้องโคโคนัทเท็นบาทของลุงยังกลายเป็นไวรัลบนโซเชียล นักท่องเที่ยวต่างชาติอัดคลิปเต้นตาม กลายเป็นอีกหนึ่งสีสันสุดน่ารักของเกาะหลีเป๊ะ ทุกวันตั้งแต่ 10 โมงเช้า ลุงฮาโรนจะยืนอยู่หน้าร้านเซเว่นถนนคนเดินหลีเป๊ะ พร้อมเตาเล็กๆ และเสียงร้องประจำ โคโคนัทเท็นบาท โคโคนัทเท็นบาท เสียงนี้คือเสียงแห่งความสุข และขนมจากใจของชายคนหนึ่ง
บาทเต้นบาทโกโก้
ที่สร้างรอยยิ้มให้ทั้งคนไทยและนักท่องเที่ยวจากทั่วโลก
นี่ต้องจ่ายค่าสรรพากรด้วยนะผมนะ
อย่าลืมกดติดตามส่องใต้นิวทุกช่องทาง และคุณจะไม่พลาดข่าวสารจังหวัดสตูล ส่องใต้นิวรายงาน
โคโคนัทโดนัทเท็นบาท เท็นบาท โกโก้ โคโคนัทโดนัท